อันเดียวกับตัวนี้แหละ
ไฟฉายอ่ะ
ใช่นี่อันเดียวกันเลยแต่ตัวตัวนี้มันเล็ก
ครับ
แต่ตัวนี้มันสิบห้าแอมป์มันก็เลยใหญ่
อืม อันนี้มันคืออะไร
เอ็น เอ็ม ซี เหมือนกัน
เอ็น เอ็น ซี
ครับ อันเดียวกันกับตระกูลแบตในนี่แหละในในโทรศัพท์ iPhone เรานี่แหละ
อ๋อ
ครับ
ก็ต่ออนุกรมเข้ามาแค่นี้
อันนี้บวกอันนี้ลบ
อืม
ครับ
แล้วไอ้ตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้ไฟฉาย
ไฟฉายแบบ
ไฟฉายส่องกบเรานี่แหละ
ไฟฉายถ่านธรรมดาได้เหรอ
ใช่เต็มพังเขาทิ้ง
อืม ใช้ได้ไหมนี่
ใช้ได้
ไหนลองเปิดดูครับพี่
อ่ะเปิด
โอ้
นี่
เอ้าเราไม่ต้องแบบชาร์จแบตชาร์จอะไรเลยใช่ไหม
ก็ ชาร์จเต็มอยู่ได้เป็นเป็นเดือนอ่ะ
ตัวนี้นะ
ครับตัวเนี้ย
ตัวนี้ตัวเดียว
ตัวเดียว
อยู่ได้เป็นเดือน
อยู่ได้เป็นเดือนเลย
เฮ้ย
เพอเพอ สองสามเดือนอ่ะ อันนี้เกือบครึ่งปีแล้วมั้งไม่เคยชาร์จ
ครับ เอาก็คือไอ้ตัวนี้ที่แรกมันเป็นแบตใช่ไหมครับ
ครับ
เอ่อแบตที่ว่าเราชาร์จกับไฟบ้าน
ใช่
อ๋อ แล้วก็เรามาพ่วงสาย
มันเสีย
มันเสีย
ครับผมก็เอาแต่ตัวนี้มันเอามาใส่สาย
เอาแต่ตัวนี้มา มาใส่สายใส่ตัวนี้
ครับ
ตัวนี้ก็ใช้ได้เลย
มันก็ ใช้ได้เลยก็เปิดไฟก็นี่นี่สว่างอยู่นะอันนี้ปิดนี่ปิดไฟอันนี้เปิดอันนี้ปิด
อืม ครับ
อ่าเปิดอ่า
อืม เดี๋ยวไปไป
โอเค
อืม อันนี้ขนาดสว่างเนาะ
ครับ
ขนาดกลางวันนะครับนี่เนาะ
ครับ
โอ้ ก็จะมี ไฟไอ้ตัวนี้เสีย
ครับ
เรามาเก็บมาทำใส่ตัวนี้ เอาตัวนี้พี่เอามาจากไหนครับ
ครับ ตัวนี้มันเป็นของเก่าที่มันเสื่อมอันนี้เสื่อมแล้วนะ
เสื่อมแล้ว
เสื่อมยังใช้ได้เป็นเดือนนะยังเปิดไฟฉายได้เป็นเดือน
มันเป็นอุปกรณ์ของอะไรครับนี่
ก็ แบตมันที่มันเป็นแบตแบตเตอรี่เหมือนกัน
อืม
ของที่มันเสื่อมอยู่เป็นเป็นเป็นโกดังเลยไปดูไปดูไหม
อ๋อ
ตรงต้นฝรั่งนั่นแหละ
อืม
ที่มันเสื่อม
ครับ ตอนนี้ก็มาแปลงใส่นี่ได้เลย
ครับ
แปลงใส่นี่ก็สามารถใช้ได้เลย ถ้าเราจะเจาะรูตัวนี้สะพายไปสองกบสองเขียดเนี่ยก็ได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ ได้เจาะเอามัดเจาะหิ้วเป็นสะพายนี่ก็ได้
อืม
เอาเชือกเนี่ย
อืม หรือว่าใส่กระเป๋าก็ได้
ครับใส่กระเป๋า
ใส่กระเป๋าสะพายหลัง
ครับได้
แล้วก็ไปส่องกบส่องเขียดได้เลย
ได้เลยครับ
ไม่ต้องกลัวแบตหมด
ครับ
หมดมีหมดไหม
อยู่เป็นเดือนเลย
อยู่เป็นเดือนเลย
เวลาชาร์จผมก็จะจะเอามามาชาร์จกับแผงมันจะมีแผงน้อยๆนี่ตัวนี้
อืม
ครับตัวนี้
อ๋อ ก็จะมาชาร์จกับตัวนี้อีก
แผงน้อย ครับมันจะมีบวกลบ ก็ใช้กับตัวไหนก็ได้ตัวตัวใหญ่ก็ได้นี่
ครับ อ๋อ ก็มาจ้ำใส่กัน
ครับเอามาจำแต่ตัวนี้มันมันขาดแล้ว
ครับ เอาไม่เป็นไร
โอเค มันก็
อ๋อ
มันก็จะเข้าเลย
ครับ
คือชาร์จแป๊บเดียวประมาณสิบนาที
สิบนาที อยู่ได้เป็นเดือนอีก
ครับ ครับอยู่ได้เป็นเดือน
อู้ เขาท่ามากเลยครับเนี่ย ไฟฉาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะแนะนำใครที่